ตอนนี้กำลังดังไฟเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ดังไฟเกียมแกงปลาเพิ่นว่าซั่น หั้นนะ นี่ ปลาตาใสสดๆเลย โอ้
ต้องกินบริปะ
แบบธรรมศาสตร์ นี่แหละพี่น้อง
เออตุกข้าวนะ
กินแบบธรรมศาสตร์โอ้โธ่ สุดยอด
เพื่อจะห่อกันเน่านำ อันนี้น่าจะเป็นเน่าป่าโอ้ สุดยอดเลย
สดๆเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
บรรยากาศ
ดีดี
อยู่ไฮ่อยู่นา
กินอยู่นอกพุ่นแหละ
อยู่เซ่
เดี๋ยวกินได้นะหมอ
ได้เป็นหยัง
เนี่ยนอคลั่ม ใส่ถุงยาง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้
กี่ห้อยก่อน
ชีหอยใช้หอยได้หอย
มาถุงยางมา
นี่ตอนนี้เรากำลังจะจะได้กินเลย
ย่าง
เอาถุงยางติบข้าวมาเหรอเว้ย
ที่เข้ามาพอน
บอกบอกพรกินในหมอนะ
ตอนนี้ถึงเวลากินเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
แล้วแล้ว
โอ้สุดยอดหลาย กินในหม้อเลย บริซอนะ กินแบบธรรมศาสตร์ คักมื้อนี้ เมนูเด็ดอีกแล้ว
อันนี้มือฉันวันดี
กระดอกกระโดนก็ยำเข้าไปเลย
กิน
เย็น
เขาหยานเฮาซ้ำเขายำบ่ได้เงิน
<laughs>
แม่นว่าเฮาสิยานเขาเฮาสิยานเนี่ย
โอ้ยเดอะเบียนุ่ง
ฮะ กินหมดเขา นี่ อืมบวงบวง เอามา
นะ
<laughs> บวง
บ่วงห้อย
นี่เห็นบ่
หอยหีบ
บวง
บวงเอาเบืองห้อยเห็ดเลย
อืม
ความทุกข์ความยาก แต่สิคนแถวใดบ่จักเลย
อืม
บอกกันเดียวจริง
สุดยอด กินในหม้อเลย กินก่อนกิน เอาพี่
นี่เหรออ๋อ
อืม
เต็มหม้อ
มันเพื่อนอ่ะงานก็กับให้เลยคอ
อืม